Barrett สองกระบอกเลย Barrett
ใครไปต่อยมันบนเครื่องบินหรือเปล่าเนี่ยครับ
มันมี Barrett คู่เลยนะอยู่ข้างบนบ้าน
อ้าวทำไมไม่มีคนมาเหรอเนี่ยวงฟ้า พี่เต๋ากำลังมาป่วนนะครับพี่เต๋าครับ
ไม่ป่วนไม่ได้หรอกพี่ทีมสองเขาแบบทีมสองเขาแทบไม่มีปัญญาเล่นสไนแล้วมั้งพี่ดูทรงแล้ว
แค่ซื้อของได้
<laughs> มันลงฝั่งขวาเนี่ยครับสนามกอล์ฟ
กระบอกนึง
ที่ว่ามันโหนสลิงมาแน่เลยฮะ
พี่มาดบอกท็อปหูปากดิพี่เสียงดัง
ครับ พี่ปอนบอกว่าเสียงว่าเบาหน่อยครับ โอ้โหลูก Barrett บานเลยแต่ไม่เห็นปืนนะครับ โอ้ Barrett อยู่นี่ครับหนึ่งกระบอกครับฝั่งพี่ปอนก็จะส่งน้องเคลงสนามครับ
อ่าฮะโอ้เล็งสไนต้องจิบชาสักสองแก้วค่อยยิงนัดหนึ่งยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอ
เล็งสไนจิบชาทั้งสองแก้วนะมันจะยิงอ่ะ
โอ้พี่เสียงเขาโคตรดังเลยพี่
โอ้ย
ดังครับเขาที่วัด
มันโมเหม็นน่ะเคน้องชาย
เปิดลำโพง
มันโมเหม็นว่ะมันท้ามันหมิ่นมึงว่ะเค
เก้า
ท็อปน่าจะยิงโดนเล็บขบอ่ะพี่เวลายิงสไนอ่ะ จบละ
มีคนนะครับพี่
ตรงไหนตรงไหน
มันอยู่ฝั่งบ้านไม้สามหลังเลยครับ
เคอ้อมได้ไหมเดี๋ยวพี่โคบให้คอยโคบให้
เจ็บมากพี่เจ็บมาก
ดาวดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เป็นตี้นะครับเป็นตี้นะครับ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เอายาเปลี่ยน
แตกสองแตกสอง ตรงรถสปอร์ตดาว
ไอ้วอไข่ ข้างล่าง
แตกหมดตี้ครับหมดตี้ เอ้ยมันดูไข่วะเคทำไมพี่ฆ่าหมดตี้มันไม่ดู
โอ้ มีไอ้วอลสักตัวพี่
เออ
ออกไปแล้วมั้งครับ
มันไม่ดูพี่เลยอ่ะดูดิโอใจร้ายเกิน
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผมเจอคนแล้วผมจะไม่ตาย
เคอย่าเอาเวลาเคอยู่กับท็อปมาวัดกับทีมนี้ดิเค ถ้าเคอยู่กับท็อปเคก็อาจจะตายก็ได้นะ
ถ้าอยู่กับท็อปผมก็แบกกับพี่ท็อปตายก่อน
อ๋อใช่ไม่ได้แล้วแบบนั้นน่ะ
ก็คือ
เอ้ยแต่ว่าท็อปไม่ใช่ไก่นะท็อปก็แค่หมูแค่นั้นเอง
รู้ผลตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับว่าชนะแน่นอน
พี่เต๋าเอาอะไรมาเปิดไม่รู้เนี่ย
ชิว เสียงอะไรตีกันไปหมดแล้วครับ
พี่เต๋าเอาหนังอะไรมาเปิดก็ไม่รู้ครับ
ท็อป
โป๊นะโป๊
ท็อปมันร้องอ่ะ
ข้างหน้าผมมีไอวอลนะครับ
หน้าไหนอะเค
ทิศอีครับทิศอี
ทิศอีโอเคทิศอีไปดูทิศอีดิ ไอ้บอก
มีตัวอยู่ครับไกลๆ150ครับ150
จับเอาดู
สวยสวย
ตีหนึ่งครับตีหนึ่ง
ดาวหนึ่งครับดาวหนึ่ง แตกหมดตี้ครับหมดตี้
มีอีกที่หนึ่งพี่
โอเคครับเปลี่ยนละ เฮ้ยตี้หนึ่งมันอยู่นอกหมอครับพี่มาดตามเลยตามเลยฮะ
ใช่พี่แล้วก็มีตรงรถไถตัวหนึ่ง
ได้ครับ ดาวหนึ่งครับ
สวยครับพี่มาด
ตัวเปิดจุดดาวครับหลังหินน่าจะยังอยู่หรือเปล่า
รอบนี้
ตรงรถไถตัวหนึ่งพี่
เฮ้ยพี่มี
ตรงหินครับตรงหินตรงหิน ตรงหิน
ดาวหนึ่งครับพี่ แตกครับ
โอเคครับ แตกแล้วแตกแล้ว
มีตรงรถไถพี่เห็นปะ
รถไถเหรอ
ผมมีรถไถอยู่อะ
เออ
เอา
ไม่เห็นนะรถไถพี่ยิงแตกแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
พี่ใต้บอล
เก็บครับเก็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 บสวยวอย
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ดันให้ โอเคสวยเค
ตายตาย
โอเคครับสวย
เคมีเก็บเสียงบอกพี่หน่อยนะ
ไม่เจอ
น่าจะทำกับข้าว โอ้ย
มีแต่มาสั้นสาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวตานี้ใช้ muzzle 3คู่เลยแล้วกันถือว่าเพิ่มระยะในการยิง
โอ้ย
โอ้
<laughs> พี่มีพระพี่มาพี่ใส่ชุดผ้าอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้
ท็อปไม่มีบุญไงใช่ไหมเคน้องชาย
ครับใช่ครับ
ท็อปไม่มีบุญไง
น้องเจมส์ไงน้องเจมส์ก็มีอยู่ชุดผ้าครับ
โอ้ยเจมมันบาปตั้งแต่มันมีผู้หญิงแล้วพี่ มั่วสุมพี่เจมอ่ะ
พี่ปอนบอกว่าบาปตั้งแต่อันนี้ผู้หญิงแล้ว
เฮ้ยใครวางกับระเบิด มีคนวางกับระเบิดหรือเปล่าผมได้ยินเสียงวางกับระเบิดอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ได้วาง อ๋อมีคน
ใครวางเออได้ไงเนี่ย ดาวหนึ่งครับ
บ้านฟาร์มนะพี่ผมบ้านฟาร์ม
เอาชิบหายโดนวีเอสมันดาวหนึ่งแล้วโอ้โห น้องชายเอกจะกล้าพี่เลยดิ
มันไวครับพี่ต้องไวไว้ก่อน เอ้าโอ้โหพี่แกล้งผมอะ
ครับ
บ้านฟาร์มเจ็บบ้านฟาร์มเจ็บ
พักหนึ่งหมื่นแหละซื้อผ้าเลย
มันลงแล้วตัวหนึงครับ
เอ็ม เอาเลยครับ
มันอยู่อีกมุมนึงต้องเจมส์ไม่ต้องเจมส์อยู่อีกมุมนึง
หัวแตกหนึ่งครับข้างบนหัวแตกหนึ่งข้างบนหัวแตกหนึ่งแล้ว เฮ้ยมีรถมามีรถมาเยอะเลยมีรถมา เยอะเลย โอ้มีรถมาเยอะเลยเคน้องชายหาที่ลงมาข้างล่างก่อน ดาวหนึ่งครับดาวหนึ่ง
เปิดจุดเจ็บ
แตกไปหนึ่งครับพี่
มันมีบนถนนข้างบนนะครับ
ใช่ใช่มีข้างบนอยู่ครับ
แตกครับหมดตี้หนึ่งหมดตี้หนึ่งคนครับ
หลังหินอยู่หลังหินด้านบนเนี่ยครับ ไอวอดาวครับไอวอดาว
แตกครับข้างบนแตกครับไอ้วอข้างบนแตก
โอเคครับแตก ฝั่งนี้
นะครับ
อู้ตานี้มันจังอ่ะ ตานี้ทำไมเลทเกมมันมันจังอ่ะ
พระก็ได้ดู YouTube ยาวเหมือนกัน
นี่หน้าผมเลยพี่หน้าผมเลยที่หนึ่งยิงด้วย
ตรงไหน
มากมาก
ดาวหนึ่งครับดาวหนึ่ง
ขวามีนะขวามีนะขวามีสองตัวนะ หน้าพี่บ้านครับ สองตัว
ดาวครับดาวดาวอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ดาวแล้วครับเหลือไอวอลแล้วครับตัวเดียวตัวเดียวครับ
แตกหมดครับ
พี่ต้องไม่ตาย
แตกหมดที่
ยูฮู
โอเค
เฮ้ยมันสัตว์สัตว์